สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางกันไป หาวัตถุดิบ วันนี้เราจะทำขาหมู
ครับ เดินทางซื้อขาหมูเลย
ไป แผนกอาหาร
เดินไปเลย
เชิญครับ ขาหลัง
ขาหลัง เหรอ
ขาหลัง เนื้อมันจะเยอะหน่อย สักสองขาก็พอแล้ว เยอะแล้วเนี่ย แต่ว่า อันนี้เราก็มาเผาขาหมูกัน ก่อนที่เราจะต้มทำความสะอาดเนี่ย เราต้องเผาขนก่อนนะครับ เสร็จแล้ว หมูครับ สวัสดีครับ มา เรามาทำขาหมูกัน ก่อนอื่น อันนี้เราเผาหมดแล้วเนี่ย เผาเรียบร้อยหมดแล้วทุกส่วน เผาแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าครับ ต้มไปเลยนะครับ
วัตถุดิบ
ต่อไปเรามาใส่เครื่องเทศ เครื่องพะโล้ โป๊ยกั๊กอบเชย ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่ผงพะโล้
ขอดูก่อน
นี่ครับ
รสดี
รสดี
เยอะไหม
อย่างละ2ช้อน ชูรสก็2ช้อนนะครับ ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่หลายแซ่บหลาย เกลือ3ช้อน3ช้อนโต๊ะครับใส่เข้าไปก็กระเทียม เนี่ยทำง่ายๆ น้ำตาลครึ่งโล ใส่ไปเลย สี
พูดใหม่พูด
ซีอิ๊วดำ ใส่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่พอสีสวยๆใส่พอแค่สีสวย ซีอิ๊วดำ
อืม
แล้วก็คน
เลยเหรอ
เราจะใช้เวลาตุ๋นประมาณ ถ่าน2ถุงเนี่ยครับ พอดีเลย ถ่าน2ถุง
ก็ตัดเสียงนี้ออกก็ได้
เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่รอมันเดือดรอมันสุกอย่างเดียวเลยทีนี้ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วครับผมขาหมูกับน้ำจิ้มสูตรเด็ด นะ เป็นไงครับท่านผู้ชมน่าทานไหมครับข้าวขาหมูลุงเจตเนี่ย สูตรนี้เป็นสูตรที่ร้านเราทำขายนะครับ มา เรามาชิมกันนะครับขาหมู ลุงเจต
ผิวดูกระจ่างใสในทุกมุมมองเภสัชบอดี้ไวท์นิ่งโลชั่น
เทียมหน่อยกระเทียมกับพริกนี่ขาดไม่ได้เลยนะกระเทียมกับพริก ไม่ผิดหวังครับ ของเราก็ทำขาย อยู่ประตู7นะครับ นี่เป็นสูตรดั้งเดิมเลยครับ เนี่ยดูไข่พะโล้ อย่าลืมกด ติดตามกด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ